สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นช่องครูพันธุ์ตุลากันกับคุณพ่อง่ามชมชื่น มาเอ่อว่าที่ม้วนขอบตะกร้าม้วนปากตะกร้าที่พ่อ
พันปากก่อน
พันปากพันคอตะกร้าก่อนนี่ค่ะคลิปนี้พันคอตะกร้าก่อนคลิปต่อไปก็ที่ม้วนปากเด้อพี่น้องเด้อมือนี้อยู่ใต้ใดโฮมหยัง ไผ่หยังก็
ไผ่บง
ไผ่บงค่ะเย็นเย็นมีมีของน้ำ ด้านด้านเอ่อด้านทิศตะวันออกกับของน้ำทิศตะวันตกกับของน้ำค่ะเย็นเย็นบรรยากาศเบิดเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ เย็นสบายหลาย พ่อกับที่ลำขานคูมพันนี่แหละค่ะเพราะว่าควงตอกแล้ว เดี๋ยวออกไปข้างนอกกันด้วยค่ะ เอาพ่อสานเต็มที่เลยหนูไม่หนูไม่รบกวนพ่อแล้ว พ่อจะได้ทำแบบสบายเลย โอเคค่ะพ่อนี่นะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ ช่องครูพันธุ์ตุลากันนะคะ คุณฤทธิ์เข้าไปช่วยพ่อสวัสดี เอฟ ซี หน่อย โอ้ยบรรยากาศงามมาดีค่ะพี่น้อง ด้านหลัง งามงามค่ะ พี่ฤทธิ์เอาตะกร้าที่ยังสานไม่เสร็จไปไปด้านน้องก็ได้ด้านหลัง โอเค เย็นสบายหลายค่ะพี่น้องบัดเนี้ย เข้าท่าแล้ว นม พ่อ ตอกพันคอเนี่ยใช่ตอกเดียวกันกับตอกสานไหมพ่อ ฮะ ใช่บ่ เหมือนไอ อันเดียวกันไหมพ่อพี่ฤทธิ์เอาไปถ่ายใกล้ๆให้พ่อหน่อย ให้ เอฟ ซี ดูหน่อย ที่ตอกพันคออ่ะ อันเดียวกันไหมพ่อ กับตอกสานอ่ะ คนละตัวเหรอ เออไปไทยเป็นเบิ้งใกล้ๆดู เนี่ย วิธีการ พันคอกระตาด้วยค่ะวิธีการพันคอตะกตา พ่อที่ใส่ตอกซี่เส้น อ่าใส่ตอกซี่เส้นเบิ้งคักๆเด้อค่ะพี่น้อง ตอกสี่เส้น ตามกันไปดิพ่อ
อืม
ตอกสี่เส้นตามตามหลังกันไปใช่ไหม
สี่เส้น
เออตามกันไปเหรอ หรือว่าไป
ขว ความสาม
ความความสาม
ขัด
อธิบายดูพ่ออธิบายดูฮะ
ขัดหนึ่ง เส้นหน้าออกเส้นหลังออกก่อน
เส้นหลังออกก้อนแล้วอีกสามเส้นที่ยังไง
อืม
อ่ะ
เส้นหลังไปหน้าเลย
เส้นหลังไปหน้าเลย
อืม
อ่ะเดี๋ยวหนูย่อออกให้ เส้นหลังไปหน้าเลย เออต่อกับพันกันดีเนาะเอา โอเค
หนาวพูดว่าได้หักออก
อืม เส้นหลังไปหน้าเลยแล้วก็ควมสามที่พ่อ ตี แม่นบ่
อืม
โอ้ความสาม
ช่วมสามสิ้น
เอ่อความสามเส้นเบิ้งเด้อค่ะพี่น้องการพันคอตะกร้าเด้อค่ะ
ความตอกยั่งเด้อ
ฮะ
ความตอกยั่งเลย
อ๋อความตอกย่าง
อืม
อืม ความตอกย่าง
ไปของมันเอง
เหรอ
ปากได้หรอ หักแม่นออกจะแป้งนะ
อืมโอเค
ขาดีเลย
ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อง่ามชมชื่น แล้วก็คุมพันตุลากันครอบครัวคุมพันตุลากันน้ำค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ตอนนี้กำลังถึงขั้นตอนพันคอตะกร้าค่ะ พันคอตะกร้า ไส้ตอกซี่เส้นเด้อค่ะพี่น้อง ไส้ตอกซี่เส้น พันจากรอบพ่อ
สอง
พันสองรอบ อ่าพันสองรอบ ตอกมันก็พันกันเนาะ อ่าพันสองรอบ
ตกเหงาหมด
ตอกเหงาโพดละพ่ออ่ะ
เหงาหล่นปันกันดี
อืม พันคอตะกร้า บรรยากาศดีดีเลยค่ะพี่น้องเย็นเย็น บดเท่านั้นเลยค่ะ อยู่คูของค่ะ พี่ได้ถ่ายให้เห็นพ่อทั้งหมดเลยก็ได้ เพราะว่าการพอนพันคอตะกร้าบอกบอก เอฟ ซี แล้วว่าทำไง เอ้า ทำไมไม่เอานี่ไปด้วย ตั้งตั้งให้ให้เห็นพ่อนั่งสานนะพี่ให้เห็นพ่อทั้งตัวเลย ถอยถอยกล้องออกมาก็ได้ ค่ะก็เป็นการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะของคุณพ่อง่ามชมชื่น ของคุณพ่อง่ามชมชื่น พ่อของคุณครูพันตุลากันค่ะ พ่อก็มีอายุแปดสิบหกปีแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าเราก็ขยัน ขยันสานตะกร้าบอกให้นอนเว้นกับว่านอนนะค่ะพี่น้อง เราบอกว่ามันเคิกเวียกก็สั้น ค่ะตามใจเราค่ะเราอยากสานไงเราสาน อยากไปสานอยู่ใต้ห่มไผ่ห่มบง เถียงนานาบ้าน ก็ตามใจพ่อค่ะให้เราเลือกสถานที่เอาเลย พันแล้วตีพ่อ
<coughs>
พันคอตะกร้าแล้วตี
หอบแล้ว
อ๋อหอบแล้ว
มันจะเมียนตกเมียนจนตก
อ๋อกำลังเมียนส่วนตอกพี่ฤทธิ์ ทายตอนเมียนส่วนตอกรู้ ว่าเราจะไปเมียนส่วนตอกไว้ไหน เออทายให้พี่น้องเบิ้ง การเมียนส่วนตอกค่ะ เมียนจังไดเบิ้งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เมื่อตะกี้กับพันคอกระต้าค่ะ พันแล้วแล้วใส่ตอกซี่เส้นเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้พันแล้วก็ที่เก็บส่วนตอก ขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง คันคอแล้ว พันแล้วตีพ่อ ค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการ พันคอตะกร้าเด้อค่ะ พี่น้อง พันคอตะกร้า อันนี้เฮ็ดหยังบัดนี้พ่อ
ตอกเสียบออก
เออหักตอกแสมออก พันแล้วแล้วก็หักตอกแสมออกค่ะ ตอกแสมตอนตอนที่เขาเสียบก้นนั่นติพ่อ
อืม
อืม
<coughs> เสียบมุมนะ
เออ ตอนที่เขาเสียบมุมที่เสียบตีนตะกร้านะคะเขาเขาเสียบตอกแสมมุมละสองอันนะคะ ตอนนี้เฮ็ดไอ้พันคอตะกร้าเสร็จเรียบร้อยก็หักตอกแสมออก นี่ค่ะหักตอกแสมออกแล้ว อ่าเสร็จเรียบร้อยก็จีได้สวัสดี เอฟ ซี สะก้อนก็ คลิปต่อไปก็จีเบิ้งขั้นตอนการม้วนปากตะกร้าเด้อค่ะเด้อ ทีนี้ก็จีให้พี่น้องเบิ้งวิธีการม้วนปากตะกร้า อันนี้พ่อพันคอตะกร้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หักตอกแสมมุมออกแล้วค่ะ ค่ะชูขึ้นพ่อค่ะเสร็จแล้วค่ะ
แล้ว ก็ได้ยัง
อ่าครูฤทธิ์ถอยค่ะ ถอยถอย ค่ะ เดี๋ยวเบิ้งเด้อค่ะเด้อ อ่ะ พ่อชูขึ้นเลยค่ะ พ่อชูขึ้นเลยค่ะ ชูขึ้นเลยค่ะ เบิ้งเด้อค่ะ งามงามมาค่ะบัดเนี้ย พ่อสวัสดี เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ พ่อคะสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟซี
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ